ไม่เหม็นเหมือนอะไรตายเลยวะ
ขยะบ้านมึงอะขยะบ้านมึงอะ
นี่นะคะทุกคน จุ่มแบบนี้
อื้อหือ กินเลยเหรอ หืม
ใครที่เป็นสาวกของหมูกระทะสามารถทำเมนูนี้ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ healthy healthy
ใส่น้ำเจี้ยวตานั่นน่ะเด็กอวบอ่ะเจี้ยวเออเด็กสมบูรณ์
เด็กสมบูรณ์
bowkanyarat เย้ ทำดีๆทำให้มันเป็นแม่ดีๆแม่แม่แม่เก่งปะเนี่ยขอเป็นตากล้อง
ก็หลายครั้งแล้วเนี่ย เขาน่ารัก
ชื่อ
พีท
<laughs> เราจะเดินไปไหนบอกกล้องก่อน
เราจะไปหาลุงน้อยส่งรูปราดหน้ามานึกว่าเขาจะสั่งเขาไปต้มไข่สองใบไม่ก็อยากเอาให้เขากินแหละ
เข้ามา เขา เดี๋ยวไตขึ้นอย่าบอกนะออกไปกำลังกินราดใน
เบา
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่าวันนี้อ่านให้ลุงน้อยเปิดรายการหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดรายการครับ เมนูนี้มีชื่อว่า
ไม่เหม็นเหมือนอะไรตายเลยวะ
ขยะบ้านมึงอะขยะบ้านมึงอะ ลงมาเยอะแยะหมดกดไลค์กดแชร์อะไรให้โบด้วยอะไรก็ไม่รู้โบให้ด้วยเอออะไร
อ๋อเฮ้ยทุกคนช่วยกันโหวตหน่อยดิมันถึงหมดเขตวันไหนวะแคท
เออใช่โหวตไม่เป็น
สิบห้าเหรอ
อ่ะกดเลย
อ่าทุกคนห้องเราอ่ะได้มีชื่อเข้าชิงเป็น
โอ
Thailand Influencer Award ถ้าเกิดว่าได้อ่ะบูจะให้ม้ากับลุงน้อยขึ้นไปรับรางวัล
้ อุ้ย
ไปแล้ว
เราอย่าอย่าคิดไปไกลคนที่เขามีชื่อเข้าชิงอ่ะก็จะมี
น้ำลาย
อ๋อ
พี่โมโมจิโกะนี่แล้วก็มีอเล็กคิระเดช <laughs> แล้วเราไปอยู่อย่างตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห บ้า อุ้ยดีอะเก่งอ่ะ
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะเขาเอาชื่อไปก็ถือว่าได้แล้วขนาดแบรนด์เราเล็กๆเขายังสนใจเราเลย
เออได้เยอะนะ
แบรนด์อะไร
เพื่อนเพื่อน
แบรนด์เราเนี่ยสามตัวเนี่ย
ถ้าใครอยากเห็นแม่กับลุงน้อยแบบคลิปในวันนั้นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าเพื่อนๆมันโหวตได้ทุกวันนะทุกคนแบบโหวตได้ทุกวันเลย
ยังไงก็ต้องรอคอยละ เอาเหรออ้าวงั้นโบต้องมาโหวตเองละสามสี่เครื่องวางเนี่ยโบต้องมาจับโหวตเองแล้ว
ก็ ก็ พอเห็นชื่อเข้าจริงอ่ะดีใจนะ
วันนั้นต้อง perfect
แต่คนที่อยู่ข้างๆคือพี่โมกับพี่อเล็กธีรเดชเอาอะไรไปสู้เขาฝากทุกคนช่วยโหวตด้วยนะคะโหวตได้ทุกวันเลยนะคะถ้าอยากเห็นมา
เยี่ยโมไหน
ได้ได้ได้เออ
ม่ากับลุงน้อยแล้วก็โบขึ้นไปรับรางวัลนะคะแจ้มีชื่อเข้าชิงด้วยนะ
ไปเถอะ เอ้ยจริงเหรอ
ใช่แจ้ได้เข้าชิงด้วย
โอ้ยแจ้เหนือกว่าเราอีก
เดี๋ยวเราไปทำ
โอ้นี่เปิดนานนะ
นานมากเดี๋ยวเราไปทำเมนูโลเนื้อโลกันนะคะ
ไปเราไปทำกับข้าว
ค่ะโอเคค่ะแป๊บหนึ่งนะ
โลผัก
ไป
เราจะมาเริ่มโรลกัน อันนี้คือเราสามารถได้ตามใจชอบนะคะ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง นี่นะคะ เราม้วน โรล วู้สวยจังหนึ่งอันเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาถาดเอามาไว้เรียงนะคะ และเดี๋ยวเราจะทำแบบเนี้ยมีเนื้อแล้วก็มีหมูแล้วก็มีหมูสามชั้นด้วย เพราะว่าเดี๋ยวแม่เราจะกิน แม่เราเป็นนักกินอยู่แล้ว
น้อยไอตัวบล็อกหมดแล้วนะว่าหมดแล้วตัวเนี้ยกำลังสั่งผลิตอยู่ขายดีมากตัวนี้
อ๋อ ขายดีเพราะอะไร
เพราะโบไงเพราะว่าโบอ่ะกินบ่อยแล้วโบลงเป็นแบบตัวนี้เดียวแล้วตอนเนี้ย จากช้างอ่ะ
ทุกคนอันนี้คือสามารถแบบเอาไปทำกินเป็นแบบเวลาแบบเพื่อนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอามาย่างกัน เราก็จะมาทำน้ำจิ้มด้วย วันนี้เราจะเอาทำน้ำจิ้มเป็นโคชูจัง ใส่โคชูจังเข้าไปเท่านี้ ใส่มันงานิดนึง ประมาณนี้แหละ ขอใส่น้ำร้อนนิดนึง แบบนี้ อุ้ยกลิ่นมันเหมือนน้ำจิ้มหม่าล่าเลยว่ะอยากกินมัน
แมวโดนบีบคอค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวโบใส่กระเทียม เรียบร้อย จบ น้ำจิ้มสุกี้เนี่ย อ่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน อ่ะแป๊บนึงนะโบเพิ่มสีสันให้มันหน่อย
ฮะ
มาม่ามันมีอันเนี้ยกินไหมคะ
ทำตั้งแต่ตอนไหนอะ
อะไรอ่ะ
น่าจะอยู่ประมาณสองสามวันค่ะ
แจ่วหรือน้ำน้ำปลาหวาน
เรียบร้อยค่ะทุกคน ไปกินกัน
ที่ปราจีนอ่ะโอ้โหครับเยอะจริงๆเขาขายไงมันจะกินเลนไปหน่อย
สวยเนาะ วันนี้เรามีปัญหากันเรื่องหากระท่อมที่แบบว่าอยู่ในคาเฟ่อะไรเงี้ยแบบชิลๆแบบบาหลีอ่ะ
ไปไหน
อืม
สวัสดีครับ
อ้าว
เดี๋ยวมาบีฟนะว่าทำอะไรบ้างหัวหินอะเตรียมติดตามชมเลยนะคะทุกคน
เออ
outing หัวหิน
เออ
ลุงไปปะเนี่ย
หมดอะ
ไม่ได้ไป
เอาไปดิ ไม่เป็นไรเข้าใจ อายุเท่าไหร่แล้วนะ
หกสิบแปด
เบอร์หกสิบแปดเหรอจริงพูดเล่น
หกสิบห้า
เกิดพศอะไร
ศูนย์สามหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดไม่ใช่หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
สิบสองไม่ใช่หกสิบห้า
เอาขึ้นไปอีก นึกว่าจะมานึกจะดีเด้อ
จะลง
A few moments later.
เป็นทุกอย่างเลยเป็นตากล้องเลย
ให้ด้วย
<laughs> นี่นะคะทุกคน จุ่มแบบนี้
อื้อหือ
โอ้อืม
กินเลยเหรอ
อือ
อ๋อโหอย่างนี้เองเหรอ่
ใช แล้วก็เดี๋ยวโบอยากกินหมูสามชั้นด้วย โอ้โหแม่โคตรน่ากิน ใครที่เป็นสาวกของหมูกระทะสามารถทำเมนูนี้ได้นะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ
เออ
healthy healthy ช่องเราจะเปลี่ยนเป็นช่อง healthy แล้ว แบบอย่างน้อยเราก็ได้กินผัก เอาละครับ พี่นกเริ่มลุกแล้ว
มันจะไหม้เลย
เออ
ใช่ไง
นี่ไง
จะมีบางคนเวลาทำงานกลุ่มอะจะมีแต่เสียง แต่การกระทำคือ
อืม
ไอ้บอ
และทุกคนก็จะมาลุ้นกันกับคำนี้ของโบ
อุ้ยโทษโทษโทษ น้อยกลับไปเลย
แบบนี้นะคะ
เกือบละเกือบละ
เบาไฟดิเบาไฟดิเอาไฟเบาๆนี่ไหม้แล้วเนี่ย พริกหอมมากเลยนะ
อืม
กินพริกดีกว่าเอาตัวนี้
อืมโอ้โหดีมาก
โอ้เดี๋ยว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 
คือข้างในมันจะมีผักหลายๆชนิดใช่ไหมแล้วมันจะมีกลิ่นหอมแล้วมันจะมีความเป็นชีสประทับใจเมนูนี้ไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยผักอร่อย
อยู่ เดี๋ยวก็จะไปรับลูกกัน
อือหืออืออร่อยมากเหมือนอยู่ร้านอาหารนะอันเดียวก็อิ่มแล้วอะ
คลิปเมื่อวานนี้เพื่อนๆ
อืม
คนอยู่ลานสักเยอะนะคอมเมนต์มาหน่อยนึง
เหรอ
อยู่บ้านเรานี่น้ำรอบอ่ะ
คอมเมนต์ว่า
หนูอยู่นี่หนูอยู่ระบำอำเภอระบำไงหนูอยู่ทับลานลานสักลุงอยู่น้ำรอบอ่ะเพื่อนๆน้ำรอบเลย
อืม
มาก่อนเป็นป่าดงดิบหมดนะตรงนั้น
ป่าดงดิบคืออะไรโบอยากรู้อะ
ป่ามันมีสัตว์มีหมูมีเก้งมีทุกอย่าง น้ำรอบเขาเรียกกันบ้านน้ำรอบ
อืมรอบรอบ
อือหือ
วันหนึ่งไม่มีรถเข้าไปหรอกมันมันกันดารสุดๆแล้วโอ้โห
ของน้อย
อ๋อ ก็ว่ามันมองหน้าทำไมวะลืมแม่บรรยายให้เขาฟังอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไง
ชาติมันกลมกล่อมอูมามิ
ถึงแม้พวกเราเป็นกันกันอย่างนี้ก็ฝากโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ
เพื่อนบวชให้ลุงเลยนะทีมงานลุงทุกคนสามคนเรานะเราจะได้ไปต่อกันดีใจมากขนลุกเลย
โคตรโกหกเลยยิ่งกว่าร้านอาหารพอทำเองมันจะมีความภาคภูมิใจเกิดขึ้นนิดเดียวถ้าน้อยไปตรวจครั้งหน้าแล้วค่าไตลดลงน้อยจะเอากางเกงสิบตัว
เดี๋ยวลุงก็บอกหมอหมอเขียนให้หน่อย <laughs> เอาผลตรวจเอาสูงๆเลยร้อยเลยค่าไตอ่ะ
แม่เขา present นัก present หนาต้องกิน
โคตรอร่อยอะ
ทำรายงาน
อือหือ อือหือ
บอกแล้วว่าอร่อยอืม
อือหือ
สารามาเมื่อไหร่ไอ้โบมันพูดไม่ค่อยทำว่ะมั่ว
อืม
มันพูดแล้วมันเงียบอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำ
เพิ่งพูดเมื่อกี้จะให้สารามาส่งเลย
เขาได้
ไม่ต้องเอาแฝกหรอกไม่พูด
เออเอาแบบนั้นอ่ะ
ขออย่างเดียวอยู่ร่วมกันต้องฟังกันโอเคไหม
ก็ฟังก็ฟัง
จับมือก่อนห้ามดื้อถ้าโบบอกว่าอันนี้โบคนละครึ่งทางโอเคไหมโอเคจับมือ
ก็อยู่ข้างนอกไง
นี่เห็นแล้วนะ วันไหนโบทะเลาะกับลุงน้อยจะคอยดูนะมาเอาอันนี้มาโชว์ก็จะแบกของกันไปหมดอ่ะโต๊ะเนี่ยบอกว่ามันเกะกะเดี๋ยวหาให้ถ้าเหมือนคาเฟ่บ้านโบเหมือนคาเฟ่
ทำให้เขาดี
เตาเบรกเนี่ยเดี๋ยวไปทาสีขาว
ๆวันอาทิตย์โบก็ไม่อยู่เสาร์ก็ไม่อยู่ลุงน้อยก็นั่งโดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
นั่งโด
สงสารแกนั่ง
โดคืออะไร
โดมองนู่นมองนี่เข้าบ้านเดินอยู่งั้นน่ะ
ไอ้บ้านขับจักรยานสิบรอบมันก็มองเอ๊ะลุงก็ยังอยู่ตรงเนี้ย
เออคนเฒ่าคนแก่ต้องใส่ใจเขาหน่อย
ไง พูดอย่างนี้นี่โบโดนด่านะ
มีกระท่อมก็สบายแล้วถ้านอนได้สุดยอดกลางมุ้งเลย
เย็นเลย
คือเอากระท่อมอะ
เขียงนานะ
มาให้เป็น feel คาเฟ่รู้ดูสิ่งที่แบบ
กระท่อมในความคิดไม่เหมือนกัน
อืม นี่คือการอยู่ร่วมกันระหว่างคนอายุสอง
เคเป็นหลัง
gen อือหืออันนี้ชัก work
อร่อย
อือหืออร่อยมากอะเวลากินเข้าไปมันจะได้กลิ่นผักเนื้อแจ่ว
โอ้โหแทนที่จะเอาตักออกไปกลิ่นมันก็ไม่ เบ้อ
อืม
นี่นี่
หมันไส้หลายรอบแล้ว
เดี๋ยวจะจิ้มนายแหกเลย วน
ให้เลือกกางเกงกับทอง
กางเกง
หันควับเลยอะ
สามสี่ตัวก็พอ
ไม่แต่แกเป็นคนเลือกแบบมันไม่มีมากกว่านี้หรือไงล่ะ
อ่า
อ๋อมันมีแค่นี้นะคะแบบว่าอันนี้มันเคยมีมากกว่าไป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 ดูที่อื่นเวลาพาแม่หรือว่าไปซื้อของนะโบจะเตรียมอิดใจนะต้องเตรียมมีเรื่องอะ
แล้วนะ
นะ
ฝาก Cozy Collection Peach ด้วยนะคะหมดเร็วมากลงไปเมื่อวานวันนี้หมดแล้ว
เหรอ
อืม
หมดหาเต็มห้องหมด <laughs> จะหมดจะหมดไอ้ต้าหิ้วไหมแก
บางทีโบก็เหนื่อยกับม้ากับลุงน้อยนะไม่เคยให้กำลังใจกันเลย
ผมตรวจหมดด้วย
สวดมนต์ทำอะไร
ให้โบขายดี
ลุงน้อยสวดมนต์ถึงตีอะไรช่วงนี้
ตีสี่
แล้วนอนช่วงไหน
แทบไม่ได้นอน
ทำอะไร
สวดมนต์สามตัวสี่ตัวสามตัวสี่ตัว <laughs> กินผักเพื่อนๆโตเร็ว
อืมในระหว่างที่โบโอนเงินเนี่ยลุงน้อยคุยกับเพื่อนๆไปก่อน
ก็ฝากผลงานเราสามคนเลยเพื่อนๆอืมกดให้ลุงกับน้องโบน้องม่วยอะไรนะ
ลุงน้อยอยากขึ้นเวที
กด
ขอบคุณนะคะ
เยอะ
ลุงไม่นึกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เพื่อน
ยัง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 ไม่ชนะ
ไม่แค่เข้าชิงนี่ก็ดีโอ้โหดีใจ
ๆอืม
ใช่โบอ่ะไม่ไม่หวังอะไรเลยนะแต่ว่าเตรียมช่างทำผมไว้แล้วแต่ว่าเตรียมช่างทำผมไว้แล้ว
อืมไม่หวัง ในนี้อยู่ที่เพื่อนๆละว่าจะให้ลุงขึ้นไหมเวทีอ่ะ
เฮ้ยหมูสามชั้นกับไอ้นี่มันเลิศว่ะ
อิ่มแล้ว
แม่มึงทำเลยปะ
ฮะ
มึงทำเลย
ใช่เพิ่งทำมาเนี่ยอร่อย
อือหือ
นะ
อือหือ
อิ่มแล้วอ่ะ
เมนูนี้เลิศไหม
เลิศอ้วนดี
ว่าตรงไหนไม่ได้ผัก
กินหมูไง
นึกถึงให้ได้เลยเนี่ยเพื่อนๆสาคูไส้หมูอ่ะ
อืม
เนาะเนี่ยเข้ากันจริงเลยอ่ะสาคูไส้หมูเนี่ย
เราหากินยากมากอะเจ้าอร่อยๆอ่ะ
เออไส้มันไม่อร่อยอ่ะ
ยากยาก
ถึงว่ากระต่ายมันชอบ
ก็ต่างกินแครอทนะ
กินหมดกระต่ายมันกินพวกเนี้ยผิวสวยๆอ่ะขนเป็นมันเลย
อืม อร่อย
อือหือ
อื้อหือ
อือหือ
อร่อย
เป็นไงน้ำจิ้มมา
อืม
<laughs> โอ้ยร้อน ตกมาก็ไม่มีประโยชน์อย่าตกเลยคุยกับฟ้ากับฝนน่ะ
โลก โลกมันเปลี่ยน
ชอบไปตกกลางคืนน่ะโป้งป้างโป้งป้างแล้วจะนอนได้ไหมล่ะ
ต่างจังหวัดก็ไม่ไปตกข้าวโพดแย่หมดแล้วน่ะข้าวโพดกำลังออกดอกออกเนี่ย <laughs> ข้าวโพดแถวบ้านเขาเรียกเพื่อนๆเออใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ
มีในพจนานุกรมด้วยนะ
เออออก เฮ้ยอันนี้ผัดกินได้นี่หว่า
ใส่อะไร
น้อยก็นั่งเคี้ยววันๆน่ะเหลือนะ
ใส่น้ำเจียวตายนั่นน่ะเด็กอวบอ่ะเจียวเออเด็กสมบูรณ์
เด็กสมบูรณ์ เจ้าเจียวตาเด็กอวบ
ซีอิ๊วขาว
ตาเด็กอวบ
ถ้าเข้าปุ๊บสมบูรณ์ทันที
โอ้ถ้าเข้ามาจะดีมากเลยเพื่อนสปอนเซอร์มาเลย
เราจะแต่งตัวเป็นเด็กสมบูรณ์เลยนะ <laughs>
นะ
โบต้องซื้อท้องปลอมให้ลุงน้อยอ่ะ
ให้ลุงน้อยแต่งเป็นเด็กสมบูรณ์ดีกว่า
เออเข้านะครับเข้านะครับ
ที่แบบ แล้วก็มัดจุก
แม่ด้วยนะ
มาได้มาไม่ต้อง เป็นแม่นี่แม่อะไรนะปลากระป๋องอะไรนะ
เด็กอวบเข้าแม่จะไปเป็นปลากระป๋องทำไม
สามแม่ครัว
สามแม่ครัว
อืมถ้าจากแม่ครัวเข้าเราก็จะทำมาจากแม่ครัว
สามแม่เออเข้ากันเลย
อ่าใช่เข้ามาเหอะ
อืม
เดี๋ยวแต่งให้
เนี่ย สามคนเลยพอดีเป๊ะเลย
อืมก็วันนี้ก็มาถึงถึงจุดจบจบแล้วนะคะวันนี้
ป้าโนไปนู่นว่ะ ถึงจุดจบ
<laughs> หมายถึงว่ากินกันอิ่มหมดแล้วอิ่มหนำสำราญก็ไม่ชอบใจก็ไปทำกันดูเมนูเมนูนี้อร่อยนะคะนี่พัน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 แล้วก็ได้กินผักด้วยแล้วก็ใส่ชีสน้ำจิ้มแจ่ว
พูดดีๆพูดดีๆ
โคตรอร่อยผักแกงส้ม
เพื่อนๆกด subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครั
โอ้ยนั่งอัดกันทุกวันทุกวันเนี่ย
บ เราจะได้ เราจะได้มีกำลังใจไปต่อกันสามคนเรากินอย่าท้อนะ
เห็นใจเรามั่งเหอะ กินทุกวัน
อ่า
พนักงานก็ไปซื้อของทุกวัน
เออไม่รู้จะไปทำไม
นั่นแล้วก็ซื้อมาจัดทำให้เราไง
จุดจบจริงๆอ่ะ
อ๋อจุดจบ
จบจริงๆ
ไม่เราสลับช่วงนี้เรากินที่บ้านเดี๋ยวเรามีออกไปข้างนอก
ดีดี
ใช่แต่ของเรามีแบบไปทะเลทลายข้างนอกเยอะด้วย
เข้าไปข้างนอกอยากกินอะไรตอนเนี้ย
ยำ
อินเดียก็ไปกินมาแล้วเราต้องเอาทุกรส
ยำ
รสอะไรบ้าง
รสเบนซ์รสอีสานรสตัดรสมะป๋อง
โอเคทุกคนก็วันนี้นะคะขอขอบคุณด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบช่องเรานะคะก็เห็นถึงความตั้งใจนะคะอย่าลืมไป
ใช่ตั้งใจจริงๆเราตั้งใจกันมากเลย
ไปโหวตให้นะคะ เราอยากให้แม่กับลุงน้อยขึ้นเวทีเร็วๆนะคะ
สักครั้งเถอะในชีวิตขอเหอะ
โอ้โห
เห็นภาพเลยว่ะ
อยู่ที่เพื่อนๆอ่ะจะให้ลงไปก็
แต่ว่า เราก็ไม่ได้หวังไปขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอย่าลืมจองรถ
จะลงหวัง
แล้วก็ช่างแต่งหน้าแต่งผม
ใช่ ใช่เราต้องเตรียมพร้อมเผื่อ
ใช่
ช่าง
พึบมาเราจะได้มีเวลาแต่งตัว
พึบอะไร
งานเข้ามาไง
ไม่ถ้าเกิดว่าโหวตปุ๊บเราชนะปุ๊บเราต้องแต่งตัวแล้วไปทันทีเลยนะ
ใช่ไปเลย
ไป
เกลียดช่องเราอะโอเค
ก็นี่แหละความหวังของเราล่ะที่เราทำงานเราก็อยากได้ตำแหน่งแบบนี้แหละ
อืม
ก็เหมือนเป็นแบบรางวัลแต่
แค่มีชื่อเข้าไปเราก็ดีใจแล้วอะ
ใช่แค่มีชื่อก็ดีใจแล้ว
ใช่ไม่เลือกก็ยังก็ต้องเลือกอะ
ที่สองไม่ได้
ไม่รู้จะพูดยังไง
เราพูดเล่นนะเอาจริงๆแค่มีชื่อก็ดีใจจริงๆนะจริงๆแล้วดินดีกับทุกคนด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะใครเห็นความตั้งใจของแม่นะคะกับลุงน้อยนะคะหรือว่าโบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
subscribe ให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะรีบทำเพลงนะคะแม่จะได้แรปสักทีลุงน้อยก็จะได้แรปสักทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพลงอะไร
บายบายสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่ามอง
มึงผ่านมาแล้วมึงก็ผ่านไป
แม่ไปเรียกเขามึงได้ยังไง
เขาไม่ได้ยิน เราก็คุยกันสนุกสนุกเปียกหมดแล้วหลัง
ก็ว่ามันร้อนอย่างนี้วะ
โอ๊ย
ต่างจังหวัดเนี่ยเหือพลักเลยเนี่ย
เหงื่อ